เอาต่อเลย เอาต่อ เอาต่อ เอาต่อเข้าใจบ่เอาต่อ อืม เอาต่อครับขนมปังหล่นอีกแล้ว ขนมปังดิฉัน ต้องเจอขนมปังเนสโกะมหาเทพกระเป๋า <laughs> ลอยฟ้าไปเลยไอ้หนู แล้วก็ สวยนะครับ อย่า อย่าทำกับน้องอย่างนี้ อย่าทำร้ายน้อง คุณครู คุณครูคุณครูสอนว่ายน้ำเหรอ คุณครูสอนว่ายน้ำแต่จะทำให้คุณครูไปสอน สอนว่ายตีนอย่างนี้แหละฮะ ฮะ สอนว่ายตีนเหรอ ฮะ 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 กูรู้สึกไม่ไหว กูรู้สึกไม่ไหว กูไม่ได้ว่ายตีนตอนนี้กูว่ายน้ำมังกรนั่นแหละ มาดิ มาดิ ใจเย็น นะครับ เพื่อนบอกว่าใจเย็น นะ แต่ แต่ที่ลูก แต่ที่ลูกกูใจเย็นมาก แต่เพื่อนใจเย็นหรือเปล่าเนี่ย ถึงอันนี้ จังหวะนี้มันยังไง